2 วิธีนะคะสำหรับการเชื่อมโยงระหว่าง Tiktok กับเว็บไซต์ของเรานะคะเดี๋ยวมาดูกันหาว่า Pew ทำยังไงสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีเว็บไซต์อยู่แล้ว หรือว่ากำลังอยากมีเว็บไซต์ต้องดูคลิปนี้นะคะเพราะว่ามันเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะที่สามารถทำให้แพลตฟอร์ม2แพลตฟอร์ม สามารถเชื่อมโยงเข้าหากันได้แบบง่าย ๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ของเพื่อนๆนะคะ จากนั้นก็ให้สไลด์ลงมาด้านล่างสุดที่ตรงว่า footer นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเพิ่มไอคอนของ Tiktok เข้าไปนะคะ จากนั้นก็เพิ่มลิงก์เป็นชื่อหน้าช่อง Tiktok ของเรานะคะ แค่นี้ก็สามารถให้ผู้เข้าชมเว็บไซต์ สามารถคลิกไปที่ช่อง Tiktok ของเราผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะสำหรับวิธีที่2นะคะก็ให้เราเลือกคลิปที่เราชอบ1คลิปนะคะ หลังจากที่คลิกมาแล้วก็ให้เราคลิกที่ตรงไอคอนอันแรกนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ หลังจากคลิกแล้วก็จะมี modal ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการ copy code ไว้นะคะ เพื่อที่จะไปใส่บนเว็บไซต์ของเรานะคะ หลังจากที่ว่าใส่บนเว็บไซต์ของเราแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นคลิปที่เรา copy code มาเมื่อกี้เลยนะคะ มันก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำให้คนสามารถคลิกจากเว็บไซต์ไปที่คลิปบนช่อง Tiktok ของเราได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มันก็เพิ่มช่องทางให้คนรู้จักเราเพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบก็กด save กดแชร์ กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะคะ